นะครับมาอยู่บ้าน วัดรวมนะครับกำลังเตรียมตัว ทำอาหารกัน อย่างเนี้ย
อัดคลิปอ่ะ
อัดคลิปครับอัดคลิป
ครับ
อ่ะ
บอกใส่นี่ นะ
เขาเก็บ
อันนี้ล้างแล้วนะวันนี้อันนี้
อันนี้บ่ต้องใส่เกลือมั้งเหงื่อย้อยลงนี่เลย
แม่
อ่ะอย่ามา
อากาศร้อนอ่ะ
เจ้าบ้านครับเจ้าบ้านครับ
เอาไปไล่กินที่กับป้าย
อันนี้กินไก่ครับ
ว่าเป็นแพโดนน้ำมันด้วย
ครัว
พี่เนาะ โอ้ยทำไมน้ำมันเดือดเนี่ย
โอ้ อันนี้เน้นอิ่ม เน้นอร่อยมาเน้นความสะอาด
ให้เราสะอาดสะอาดนะ
เฮ้ย ใครว่ามันสะอาด
หมายถึงอยู่นี่มาได้อยู่นี่มาได้มันสะอาด
อยู่ปุ่นน่ะสะอาดโอ้ยอนามัยพร้อม
เดี๋ยวขอกล้องหน่อย
วุ้นเส้นหมดเลยอะ
โอ้ยอย่าขายมาแข่งเนี่ย
โอเค
กระปุ้ง
สั่งขี้หมูไปตัว
กระปุ้งเนี่ยเล่นน้ำขี้
ฮัลโหล
อะไรวะ
ทำอะไรอย่าง
จะลวกวุ้นเส้น อันนี้หอย
ลงเส้น
ขี้เหนียวแห้งหมดละน้ำอ่ะ
ต้องอู้แบบ
อ๋อ
เต็มเต็มหอยเหรอ
ฉันรู้ใช้หอยลวกหอยลวก
หอย
หอยแมลง
อันนี้
แครง
ภู่
หอยแมงภู่
มะนาวเหมือนกันเหรอ
เฮ้ยผมไม่ได้กินหอยด้วยกันนะ
น้ำแก๊ส ทำไมหอยจูบหอยจูบ
อันนี้มันเป็นหอยแมลงภู่ไปได้ด้วยยัง
เออหอยกูหอยอ่ะ
อ้าวกับต้องกิน
มากอยู่แล้ว
ข้าวเกรียบมโนราครับ
มาแล้วแต่การถ่ายรูปเนี่ยถ่ายคลิปเนี่ย
ให้มาเลยเออ
มาเดี๋ยวเลยเดี๋ยวแนะนำสมาชิกต่อ
แล้ว
อันนี้นะ
เดี๋ยวเราตั้งนาน
จำหน้ามันไว้เนอะไปไหนบัดต้องเอามันมาผ้าบะนาวผ้าตั้งปีนซอยบะเขือส้มบะเขือส้มมีไหนขอดูบะเขือส้มซอยไหน
อ่านแฮมอ่ะ
เดี๋ยวบอลลอด
เปิ้ลมาเจ้ฮ้องว่าหั่นนั่นเนี่ยเปิ้ลฮ้องว่าต่ำเลยอะ
น้ำมันมีเห็นนะ
ยังมาไทย
มีทหารมาแจมด้วยหนึ่งคนครับ โอเคครับบ๊ายบายแล้วฮอนครับเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย